ไม่ห้ามยึดติดกับ
มึงเป็นกรรม
ห้ามยึด
มึงเป็นกรรมเนี่ยมึงมาอยู่ชดใช้กรรมกับกูนี่
<laughs> เออกูนี่เป็นคำ
มึงนี่มาอยู่ชดใช้กรรมกับกู เนี่ยกรรมมึงเนี่ยมึงกำลังชดใช้กรรมกับกูอยู่
กัดแขวให้เนี่ย
กันแขวกันหลงกู
<laughs> มีคำถามสิถามแหน่ได้บ่
เล็บนี่โอ้ยโจกหอยกูเมื่อคืน
ยกตอนไหน
มึงโจกหอยกูเมื่อคืนโอ้แอมขี้ลายแห้งมึงคือบัวตัด
หาเว้าไปเรื่อยๆแล้วนี่ ฉันไปจกหอยเธอตอนไหน
กูไม่ได้สังเกตกูเห็นเล็บดำตัวนี้กูบ่ให้มึงโจกดอกไอ้ทางนั้นมึงโจกเมื่อคืนนี่มึงโจก เออนะมึงเห็นจังสัน
อืม
โมเมนะมึงจกชั่วกูว่า
<laughs> ชั่ว ว่า
เอามือโจกแงลงไปเลยกูไม่ได้สังเกตเล็บมึงกูแอบ เออไปหาตัดเล็บ
เป็นหยังต้องจกวะเนาะคือบ่ อันนี้ให้มันแล้วแล้วแล้วไปเลย
คันหัว
บ่เป็นหยังคือคนเรามันต้องจกก่อนแล้วจั่งสิ
ไม่ได้สระผม
มีอันนี้
กูจะไปหูหัวมึงเป็นผู้ชายกูจะไปหูหัวมึงหาเว่าอะไรแอบ รอว่ะทรงผม
เขาเทรนเขากำลังมาดิส่งนี่
พ่อละไปขี้คร้านนอนน้ำหัวมึง
เว้าเรื่องอันนั้น
เป่าเลย
เว้าเรื่อง <coughs> เรื่องยุง
เรื่องยุ่งเป็นหยัง
เวลายุงกัดเขาห้ามตี
กูก็ดีดออกก็ได้กูสิเศร้าตี้แล้วเดี๋ยวมันสิเป็นบาป
เออเพราะว่ายุงกัดมดเนี่ยเขาห้ามเดินเหยียบ
บ่ได้
เพราะว่าถ้าเราเหยียบมันปุ๊บ
มันกัดกู
เราก็ต้องกลับไปเกิดเป็นมัน ถ้าเหยียบ10ตัวก็ต้องกลับเวียนว่ายตายเกิด10รอบนี่นะเธอก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักที
เบิ่งหนังหลาย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผัวก็ห้ามด่ามันจะเป็นกรรม อืม ห้ามด่าผัว
เฮ้
ห้ามใช้ผัวทำนู่นทำนี่ล้างจงล้างจาน
โอเคงั้น ได้
มันจะเป็นวัฏจักรเป็นวน
กูจะไม่ใช้ผัวกูจะไม่ด่าผัวกูจะมีแฟนอีกคนไว้ด่ากูจะใช้แฟนกูจะเอาแฟนมาอยู่
เธอ แน่ห้าม
แฟนกับผัวมันคนละคนกันแยกแยะเป็นบ่ฟอแอนนอแฟนกับพออ้วผัว
บ่ได้ มีสองคนไม่ได้มีรถสองใบไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้กูจะมีจักใบก็ได้เรื่องของกูแต่ไข่ไก่ยังออกตั้งหลายใบสี่หาใบผุนไข่ไก่ไข่เป็ดก็ออกบักหลายใบหนึ่งกูคนคือกันเด้ ออกลูกเป็นไข่ก็ได้เด้ กูต้องออกหลายใบ ว้ายอย่ามาเว้านำเด้ออย่ามาเว้านำกูได้ กูรอบ่แอบ กูรอบ่ กูพิศวาสมึงมากมั้ย มึงเป็นใครมึงเป็นใคร นี่บ่เกิดประโยชน์ น้องมึงก็บ่เกิดประโยชน์ บ่แข็งบ่หาหยังดอกบ่เกิดประโยชน์
ชงกาแฟทำไมต้องน้ำร้อนแล้วพอร้อนปุ๊บคนจะกินต้องเป่าให้เย็นดิ
ชงกาแฟทำไมต้อง มึงก็ไปส่งน้ำเย็นตีบ่มีไผบังคับว่าใส่น้ำร้อน มันสิเขียนขานสลากว่าใส่น้ำร้อนก็สร้างแต่มึงบ่อยากให้มันร้อนมึงก็ไปใส่น้ำเย็นโซ่กินพุ่นอย่าสิเรื่องเยอะอย่าสิเว้าล่ำไล่ไหลรำคาญ
เสียงแตกสวดสวดสวด
พูดเป็ดย่างน้ำกลนกันไปใส่พุ่น
ขบวนพาเหรด
ไปใส่เออวัยรุ่นนี่
อีเบ้ไม่คุมบนให้ว่าอีเบ้เอ้ย
มันจะเดินไปกินอยู่ตะคองฝั่งนู้น คันหัววะบ่ได้สระผมสองมื้อคันหัว โอ้เป็นขี้กากขึ้นหัวล่ะด่าผัวหลายเป็นขี้กาก
ไงมันเป็นเวรกรรมชนิดหนึ่ง
โอ้ย
อีหลี
ล่ำไล่หลาย
กรรมมันติดจรวดเด้ซุมื้อ
กำติดจรวดขี้จรวดมาเกิด เธอฉันอยากไปเที่ยวทะเล พาฉันไปหน่อย
ไปเที่ยวมันก็เป็นกรรมเธอไปอย่าไปยึดติด
นี่ตอนนี้มึงก็เป็นกรรม
ไม่ห้ามยึดติดกัน
มึงเป็นกรรม
ห้ามยึดติด
มึงเป็นกรรมเนี่ยมึงมาอยู่ชดใช้กรรมกับกูนี่
<laughs> เออกูนี่เป็นกรรม
มึงนี่มาอยู่ชดใช้กรรมกับกู เนี่ยกรรมมึงเนี่ยมึงกำลังชดใช้กรรมกับกูอยู่
<laughs> กัดแขวให้เนี่ย
กันแขวกันหลงกู
<laughs>
มึงก็ใส่
ไม่เราคนเราห้ามยึดติดทุกอย่าง
ไปโรยไปไหน
ห้ามยึดติด แม้แต่กระทั่งตัวของเราเองก็ไม่ใช่ตัวของเราเอง
แล้วเป็นโตไผ
บ่ฮู้เดี๋ยวมันจักหน่อยมัน
มึงอย่ามาทำมาเบาน้ำผู้ไหล
ก็ร่วงโรยดับ เหมือน
เหมือนดอกไม้
ธุลีเหมือนธุลีดิน
เหมือนทุลีดินหูจักบอกคำว่าทุลีดินหมายความว่าจังไดเอา
นะ
ฮะเว้านำกูหูดีคัก
เศษขี้เถ้า คือขี้เถ้าดอก บ่มีหยังสุดท้ายเหล็กที่ว่าแข็งแกร่งก็ต้อง
อย่าเว้าหลายนี่ตอนนี้เป็นกรรมของมึงนวลให้กูในกูปวดไหล่เร็วๆเนี่ยคือกรรมมึงมึงเกิดมาใช้กรรมมึงก็ใช้ไปเดี๋ยวกรรมกูกูไปใช้ที่ไหนก็ได้ แต่ว่าตอนนี้กรรมมึงก็คือมึงต้องใช้กับกูก่อนเข้าใจไหม อย่าสิว่าเขาป้าเขาโด้งหลาย
มันเรื่องจริงมันเป็นสัจธรรมของโลก
เออก็ เออสัจธรรมมึงตอนนี้
แต่ว่าคนเราอ่ะมันยึดติดใน สิ่งของนอกกายมากเกินไปใช่ไหมมันทำให้เป็นทุกข์
บ่แม่นทุกข์ดอกกูบ่เห็นทุกข์หยังกูคือมีแต่ความสุขแท้
พากันดิ้นรนหาแต่เงินหาแต่ทอง
มึงก็อย่าหาติล่ะมึงก็นอนอยู่ซื่อติมึงไปกินดินพุ่น อย่าหาไปหากินดินพุ่น
ไม่มันกินได้หมดแหละ
คุณไม่มีสิทธิ์พูดเพราะอำนาจพูดตอนนี้เป็นของข้า
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้จอนี่
เดี๋ยวแล้วนวด
มันเหนื่อยนะเธอบางทีอ่ะ
มันไม่เหนื่อยหรอกนวดแค่นี้
ไม่ไม่
ไม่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 ต้องพูดไม่ต้องพูด คุณไม่มีสิทธิ์พูด
ไม่ใช่หรอ
ไม่